สวัสดีครับผมครูเอกท่านประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวันพุธนะวันพุธใช่ไหมวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่เลขเลขโฟนะ รู้สึกว่าผมจะทำไปโฟไปสองหรือสาม อันแล้ว นะใช่ไหมจำไม่ได้ละ <laughs> ใครใครติดตามช่วยเช็คให้ผมหน่อยผมทำโฟไปกี่อันแล้วนะครับก็คือมันสืบเนื่องมาจากเมื่อวันก่อนผมทำโฟโฟแปดไปนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมีลูกศิษย์ในชั้นเรียนขอเพิ่มมาเป็นโฟหกเพราะผมพูดถึงเลขหกว่ามันมีความต่างกันอยู่นิดหน่อยมีความคล้ายแต่มีความต่างอยู่นิดหน่อยก็เลยเขาก็เลยอยากฟังด้วยนะครับก็เลยขอเข้ามานะครับก็ต้องจริงๆถ้าเกิดว่า ใครที่อยู่ในชั้นเรียนหรือเคยลงทะเบียนเรียนกับครูเอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขอได้เลยนะครูเอกก็ให้โอกาสนะครับเพราะว่าอยู่ในชั้นเรียนจะเข้าใจได้ง่ายกว่าแต่ว่าถ้าใครโชคดีหน่อยที่ขอมาทางเพจทาง YouTube แล้วมีเลขกลุ่มเดียวกันที่ขอเข้ามาเนี่ยก็อาจจะโชคดีบางคนแบบเอ๊ะผมเพิ่งขอทำไม่ได้เงี้ยเพราะว่าในชั้นเรียนเขาขอมาเลขตัวเองอ่ะนึกออกใช่ไหมเออมีซ้ำกันอยู่แล้วล่ะนะครับอ่ะโอเคใครอยากได้ขอก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าครูเอกเปิดคอร์สตอนไหนก็ลองมาสมัครเรียนนะครับซึ่ง ครูเอกกะว่าต่อไปนี้อาจจะเปิดเป็นคอร์สเดียวแบบเป็นคอร์สแบบจัดเต็มเลย เหมือนคอร์สอะไรแหละแต่ว่าจะไล่ตั้งแต่พื้นฐาน นะครับก็จะนั่นแหละจะทำเป็นแบบคอร์สเดียวไปเลยจบนะครับซึ่งเน้นไปทางสัมมนานะ มากกว่าออนไลน์นะ <laughs> คิดว่าจะอย่างนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูครับว่าจะเกิด วิธีการเปลี่ยนแปลงไงในในช่วงต่อไปนี้นะเพราะว่า มีการปรับตัวนิดหน่อยเพราะว่าแบบเดิมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย work ละ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องนี้ก็คือเมื่อสักครู่นี้นะครับมีทักเข้ามาในเพจนะว่าเมื่อไหร่ครูจะออกหนังสือออกครับปีนี้ออกแน่นอน แต่อาจจะเป็นออกแบบ pre-order นะเพราะครูจะพิมพ์เองเลยเหมือนเหมือนหนังสือที่เราเอาไปเรียนในชั้นเรียนนะครับ เพราะว่าเคยไปเสนอสำนักพิมพ์แล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่โอเคมันจะมีการหักนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดอ่ะ ครูเลยก็เดี๋ยวออกเองแล้วพิมพ์เองเลย <laughs> นะครับรอรอนิดนึงแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ กำลังขัดเกลาอยู่นะครับไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะโอเค อ่ะมาถึงเลขกลุ่ม โฟหกกัน มีความแตกต่างกับโฟร์แปดยังไงอะไรนี่กันจริงๆอ่ะ สำหรับครูเอกนะ เลขหกหรือว่าเลขแปดหรือเลขเดี่ยวๆที่มันมันดูง่ายมากเพราะว่าเวลาที่ผมสอนในชั้นน่ะ มันก็จะเรียงเวลาจะอ่ะเรามาดูนะถ้าเกิดว่าเลขหกอยู่ตรงนี้เลขศูนย์อยู่ตรงนี้เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันง่ายเวลาผมสอนผมสอนที่เลขเลย แต่หลายท่านก็อยากให้ดูว่าเวลาที่ครูเอกจะแปลหมายถึงว่าเวลาจะสอนเขามันจะมีคำที่แปลมาจากตำแหน่งอ่ะจะใช้คำยังไงซึ่งตรงเนี้ย ครูเอกบอกเลยว่ามันบางทีมันก็สอนกันไม่ได้นะมันเป็นประสบการณ์ในการทำนายอ่ะนึกออกใช่ไหมครับว่าเอ้ยเราเจอเลขนี้มันจะมีคำพูดออกมาเองซึ่งตรงนี้ต้องถ้าใครเรียนกับครูเอกก็ต้องไปฝึกกันด้วยนะครับว่าอ๋อมันจะออกจากเชิงนี้ เปลี่ยนเป็นคำพูดตัวเองก็ได้นะครับอ่ะโอเค กลุ่ม โฟร์หกนะ มีอย่างเดียวคือเลขคู่เนาะเพราะว่าเลขตองผมก็ไม่ทำเพราะมันซ้ำกัน นะครับก็คือไปดูที่หกหกถ้าใครอยากจะดูย้อนดูแบบว่าเคยพูดถึงเลขหกหกเลขหก กี่ครั้งเนี่ยแค่แค่ครั้งเดียวนะก็คือหกหกสามารถกลับไปดูที่เลขหกหกตอนนู้นได้นะครับแค่คู่เดียวนะ ใครที่อยากจะชมนะครับคลิกเข้าไปในช่องแล้วก็บอกพิมพ์เลขหกหกมันจะเห็นหน้าครูเอกกดฟังได้เลย มีแค่คู่เดียวในอดีต เกิดจากจะบอกว่าเกิดจากอะไรก็เกิดจากเลขหกเลขเดียวเรียงกันสี่ตัวนะครับ เกิดเป็นเลขคู่หกหกนะครับแล้วก็เป็นเลข ตองหกหกโฟหกหกนี่แหละนะครับครูเอกตั้งชื่อว่า ผู้เริงสำราญแน่แน่นอนเพราะว่าเป็นดาวกามกิเลสเนาะ เวลาทำอะไรก็มักจะมองตัวเองแบบความสุขตัวเองอะไรที่มันเป็นสิ่งจรรโลงใจก็มาก่อนอ่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารีวิว กับผู้เริงสำราญกันดีกว่านะครับผมขอเป็นสี่ตัวท้ายก่อนนะขอเป็นสี่ตัวท้ายก่อนนะครับหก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  คนลงท้ายเลขหกนะครับจุดเด่นก็คือ เอาจริงๆอ่ะ ครูเอกเคยพูดถึงเรื่องของเลข เลขเกี่ยวกับการเรียนรู้อ่ะ ที่มันมีสี่ห้าหกใช่ไหมมีไม่ใช่เลขห้าอย่างเดียวมีทั้งเลขสี่ด้วยแล้วก็เลขหกด้วยแล้วก็มีเลขเก้าแซมมาด้วย ซึ่งบางคนบอกว่า จำเป็นต้องมีเลขห้าไหมเกี่ยวกับการเรียนรู้เนี่ย ไม่จำเป็นครับ เลขห้าเป็นเลขเกี่ยวแต่มันคือมีก็ดี แต่ว่าไม่มีก็อย่าบอกว่าเราไม่มีความเด่นเรื่องของการเรียนรู้นะ จริงๆหลายๆทุกทุกเลขจะมีวิธีการเรียนรู้ของตัวเองแต่วิธีการเรียนรู้แบบการเรียนหนังสือการศึกษาอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะไปเด่นไปที่เลขห้าอันดับหนึ่งนะ แล้วก็มีเลขสี่เลข เก้าแล้วก็เลขหก ตามมา เลขห้าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบอ่านชอบท่องชอบพิจารณาตัวหนังสืออะไรพวกเนี้ย ส่วนเลขสี่เป็นคนที่ตั้งคำถามชอบตั้งคำถามและชอบวิ่งไปหาคำตอบ เป็นคนค้นคว้า ส่วนเลขเก้าเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับแบบเปิดโลกเลขเก้ากับเลขศูนย์มีความหมายเลขศูนย์จริงๆก็ก็มีนะเกี่ยวกับเรื่องของเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการพูดเลขศูนย์เพราะว่าทำทำสคริปต์ไว้แล้วนะครับ เลขเก้าเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆเลขสี่แต่มากกว่าคือหนึ่ง ถ้าเขาสนใจเขาจะไปหาต้นตอไม่พอ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขา คิดขึ้นมาเองขึ้นมาเองอ่ะเป็นเหมือนคนตั้งทฤษฎีเองก็ได้ ศูนย์กับเก้าเป็นของคล้ายกันแต่สี่นี่คือไม่ไม่ได้เป็นคนตั้งทฤษฎีเองแค่อยากรู้แล้วมีใครเคยศึกษาไหมเขาจะวิ่งไปหา วิ่งไปค้นคว้า ส่วนเลขหกคือคนที่ก็เรียนรู้ปกติ แต่เขาอ่ะพอเรียนเสร็จเขาชอบเอาไปใช้ให้มันตอบโจทย์ที่ตัวเองอยากรู้ ได้เก่งเก่งกว่าเลขห้าเก่งกว่าเลขสี่ คือเป็นคนที่ใช้ความรู้เก่งอ่ะ คนเลขหกอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงมาได้ยินคำเกี่ยวกับว่าความคิดสร้างสรรค์ นะใช่ไหมเฉลียวฉลาดบางทีก็เจอในคำที่มันมีเลขหกอยู่ด้วย นึกออกใช่ไหมครับในคำทำนายอ่ะมันก็เป็นจุดนี้แหละที่พื้นฐานของเลขที่เขาเอามานะครับตัวตนเขาเป็นคนประมาณนั้น ใช้ไอเดียดีใช้สติปัญญาได้เก่ง คือมีเท่าไหร่เขาใช้ได้หมด แต่มันจะมีเรื่องของ อ่าเลขหกเนี่ยเขาจะมีแนวทางของเขาเองคือสิ่งที่เขาศึกษาสิ่งที่เขาต้องการจะให้มันเกิดขึ้นหรือ สมองที่เขาจะใช้เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะสิ่งที่เขารู้สึกว่า มันโอเคกับเขาเขาถึงจะใช้มัน ถ้าเกิดว่าเราไปแบบไปฝืนน่ะให้คนเลขหกทำสังเกตนะครับให้คนเลขหกเอาไปใช้ เขาจะไม่ค่อยใช้ เขาจะรู้สึกมันไม่มีประโยชน์กับเขาอ่ะเขาก็จะไม่ทำบางคนเลยบอกว่าคนเลขหกขี้เกียจว่ามันนู่นนี่นั่นแต่จริงๆที่เขาเหมือนคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะ ถ้าไม่ดีที่สุดก็ไม่ทำซึ่งไอ้คำนี้มันเคยเกิดในเลขของหนึ่งหกใช่ไหมพอหนึ่งหกเราจะพอเข้าใจได้ว่าเลขหนึ่งนั้นผู้นำเลขหกเป็นคนแบบนู่นนี่นั่นต้องอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นคนละเอียดขึ้นมานี่แหละมันมาจากเลขหกนี่แหละเลขหกเลขเดียวนี่แหละ คือมันต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น นี่คือตัวตนของคนเลขหกนะ จะมองว่าดีหรือมองว่าไม่ดีก็ได้ แล้วแต่เราแต่ถ้าเราเป็นคนดีนะมีศีลมีธรรมอ่ะก็หมายถึงว่าเราทำอะไรเพื่อประโยชน์จริงๆไม่ได้ทำเพื่อ แบบเปล่าประโยชน์ไม่ทำให้มันสูญเปล่าไม่ทำให้สูญประโยชน์อย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ ทำให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคนเลขหกเนี่ยก็จะเด่นจะด้อยยังไงก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นคนไม่ดีก็แน่นอนชอบเตะเข้าประตูตัวเองอ่ะ คนเลขหกก็ไม่ค่อยทำให้คนอื่นอะไร <laughs> นะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหก อ่าแนวคิดของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนที่มองโลกง่ายๆสบายๆนึกออกใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาท้ายเป็นคุณโตตนเป็นเลขหกปุ๊บ สิ่งที่เขาจะคิดที่เขาจะจินตนาการมันจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และเขาต้องทำได้ และมันต้องดี กับตัวเขา เขาถึงจะยอมทำ แต่ถ้ามันไม่ดี มันไม่ work มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวเขา หรือว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับสิ่งรอบข้าง หรือ สภาวะที่เขาเป็น เขาก็จะไม่ทำ แต่ถ้า เขาเห็นแล้วว่าโอเค เนี่ยมันได้ประโยชน์นะ แม้ว่างานนั้น อันนี้คือจุดเด่นเหมือนกันนะครับ แม้ว่างานนั้นจะหนักจะยากจะเหนื่อยจะอะไรก็ตาม ถ้าเขาปรารถนา เขาจะกล้าตัดสินใจทำสิ่งนั้นเลย โดยที่ไม่แทบจะไม่ถามใครเลย บางคนจะบอกว่าโอ้เลขหกหกมันเอื่อยเฉอยมันนู่นนี่นั่น แต่ลองนึกภาพนะสำหรับผมนะเลขหกมันคือน้ำเนาะแต่เป็นน้ำทะเลไง น้ำที่มันใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเกิดเขาจะทำสักอย่างหนึ่ง ต้องทำได้ดิ ไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่แค่จะทำหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ คือถ้าเขาจะทำมันทำได้แน่ๆ เพราะฉะนั้น เราจึงมักเวลาที่นักทำนายก็ชอบทำนายอารมณ์มันคือมันต้องคุมอารมณ์ให้ได้ เราเลขหกหกแล้วมันจะดีมากๆ แต่ถ้าคุมไม่ได้มันก็ดูแบบ เหมือนไม่เอาแน่เอานอน คือเขาไม่ค่อยทำอะไรตอบโจทย์ชาวบ้านนะเขาทำตอบโจทย์ตัวเขาเอง คือถ้าเขาถ้าเจ้าชะตาหกหกท้ายแล้วเป็นคนใจดีด้วย ก็คือดีมาก ก็คือดีมากๆเลย ใจดี เพราะว่าเขารู้สึกดีกับการให้ เขารู้สึกดีกับการช่วยเหลือคน นั่นคือเขาก็ทำเต็มที่ เขาก็ชอบไง แต่ถ้าเขาไม่ชอบขึ้นมาคนหกหกนะ ก็แทบจะไม่แตะต้องอะไรที่มันไม่ชอบเลยนะ เออ เพราะนั้นอย่าอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าไอ้คนคนนี้ มีหกหกแล้วมันดูแย่บางทีมันเป็นเชิงบวกได้เหมือนกันนะนะครับตำแหน่งต่อมา วิธีการหาถ้าเป็นเลขหกอีก อันนี้เป็นข้อดี จินตนาการอย่างนั้น จินตนาการดีโลกเปิดกว้างทำอะไรเพื่อตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างมันได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ไม่หยุด เป็นคนถ่ายทอดอะไรอย่างนุ่มนวลนุ่มนิ่ม คิด เขาเป็นคนที่คิดอะไรแบบตอบโจทย์ตัวเองค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป เหมือนน้ำ คือเราจะมองว่า ถ้ามันเป็นท่าน้ำสำหรับผมผมมองเป็นท่าน้ำ แม่น้ำที่มันไหลไปอ่ะทำไมคนถึงชอบเข้าไปอยู่ริมแม่น้ำอ่ะ ชอบไปดูสิ่งสวยงามอะไรพวกเนี้ย แต่น้ำนั่นคือไหล มันดูมีพลังนะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยไป ไปในแนวทางของตัวเอง แล้วคนจะหยุดเขายากมาก ถ้าเขา นั่น ยกเว้นกรณีถ้ามันมีแปดเข้ามาผสมในเลข โอ้โห นี่หนักอยู่ <laughs> แต่โชคดีมันเป็นแค่เลขหกไง ก็จะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เวลาเขาคิดอะไร คือห้ามไม่ค่อยได้ ถ้าเขาคิดจะทำนะ เราห้ามเขาไม่ได้หรอก เขาจะทำไปเรื่อยอ่ะ อืม นึกออกใช่ไหม เวลาจะขัดใจไม่ค่อยได้หรอก เขาจะทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อย เปลี่ยนแปลงยาก ไม่ได้เป็นคนหัวแข็งนะ แต่แค่ไม่ทำตามคนอื่น ไม่ได้หัวแข็ง แต่แค่ไม่ทำตามคนอื่น ก็คือไม่เถียงด้วย อืม อ่า ก็แล้วแต่เธอจะมองแบบนั้น คือมันก็คนละทาง เส้นทางใครเส้นทางมัน แต่ถ้าแปดแปดนี่มันหนักไง อย่างที่ผมบอกมันต่างกัน แปดแปดนี่เถียงด้วย ไม่เอา จะเอาแบบนี้ จะเอาแบบนี้ แต่หกหกไม่ ฉันก็ไปของฉัน เธอก็ไปของเธอ ฉันสบายแบบนี้ สะดวกแบบนี้ ฉันก็จะไปของฉันแบบนี้นะครับ ตำแหน่งต่อมาพื้นฐานเป็นเลขหกอีกต่างหาก สิ่งที่เขาทำเนี่ย แม้มันจะดูเอื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ผมว่ามันดูทรงพลังและมันจะต้องออกมาดูดีเสมอ เพราะฉะนั้นเขาถึงเหมาะกับคนที่ทำอะไรแบบประณีต ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆใช้ความรู้ความสามารถนั้นแสดงตนออกมา ให้คนประจักษ์ แล้วเนื่องจากว่าเขาไม่ได้แบบว่า ทำแบบตูมเดียวทำเยอะๆ เขาเหมือนกับแบบเวลาที่เราจะสร้างบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่ง แล้วเราค่อยๆก่อร่างสร้างตัวมันขึ้นมา อ่า เลือกแนวทาง เป็นแนวทางของตัวเอง ไม่ค่อยตามใคร สังเกตมันจะเป็นลักษณะของบริษัทที่ เหมือน เหมือนสร้างมาด้วยความชอบ แล้วมันก็ดันไปตอบโจทย์คนในวงกว้าง แล้วพอมันตอบโจทย์ปุ๊บ <coughs> เขาก็เลยคงอยู่ได้เรื่อยๆ เพราะเขาไม่ได้ขัดตัวเองมาตั้งแต่แรก เขาเป็นแนวตัวเองมาตลอด แล้วเขาก็ไม่เคยขัดใครด้วย เพราะเขาคิดว่าถ้าใครไม่สนใจสิ่งที่เขาทำ ก็นั่นคือเราคิดต่างกัน แต่เขาก็ยังทำของเขาไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เหมือนกับเราเป็นเราเราชอบศิลปินคนหนึ่ง แล้วศิลปินคนนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แต่แค่เขานำเสนอสิ่งที่เขาเป็น แต่เราดันชอบ สมมุติว่าเราชอบศิลปินคนนี้ เราก็จะติดตามเขาเป็นแฟนคลับเขาอยู่เรื่อยๆ นี่แหละคนหกหกครับ ซึ่งเขาก็จะไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปบอกให้คนนั้นคนนี้มาชอบเขานะอะไรเงี้ย ซึ่งเลขเนี้ยผมจำได้ว่า เพื่อนผมก็ใช้ เขาใช้อยู่เป็นศิลปิน ก็อาการแบบนี้แหละ คือเขาไม่ได้แบบไปตามใครอ่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปขัดใครนะ แล้วเขาก็เป็นของเขาไปเรื่อยจนกระทั่งมันเป็นที่ยอมรับ แต่ข้อดีคือเขาอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วออกมาดูดีเสมอ เขาจะไม่ทำอะไรแบบ สุ่มสี่สุ่มห้า นึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เป็นหกหกหกท้ายเนี่ย จึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ทำอะไรออกมาดูดีเสมอ แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองเสมอ ผมว่าเขามีความสุขดีนะ ในในสไตล์ที่เขาเป็นนะ เขาสนุกในสิ่งที่เขาเป็น แล้วข้อดีคือมันก็ไม่ได้ไปตอบโต้กับใคร เออ นี่เป็นข้อดีสำหรับผม ผมมองว่าถ้าใครใช้เลขเนี้ย สิ่งที่ คุณได้ทำอ่ะ มันคือสบายใจคุณละ แต่ขออย่างเดียวคุณห้ามเป็นคนไม่ดีเป็นอันขาด เพราะว่ามันจะดูลักษณะของ แน่นอนถ้าเป็นคนไม่ดีนะ แล้วมีเลขหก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  แต่อย่างนั้นคือคุณเอาแต่ตัวเองอ่ะ คุณจะไม่มองโลกอะไรเลย คุณจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะทำตามได้ทำตามไม่ได้ คุณจะแบบเอาหมดอ่ะ มันก็เลยกลายเหมือนแบบสะท้อนความโลภของตัวเองมันเยอะเกินไป มันก็ต้องควบคุมเลขเนี่ยถ้าควบคุมได้นะผมว่าเลขหกโฟหกเนี่ยถือว่าเป็นเลขที่โอเคเลขนึงแต่ถ้าคุมไม่ได้แน่นอนก็เหมือนน้ำหลากอ่ะ <laughs> มันก็ไปเรื่อยอ่ะ นะครับอ่ะ นี่คือข้อเด่นข้อด้อยของเลขสี่ตัวท้ายแต่คราวนี้ จริงๆที่เด่นเด่นไม่ใช่ว่าสี่ตัวท้ายนะเด่นคือด้านหน้าเลย คือด้านหน้าเลยตั้งแต่ บุคลิกท่าทางรสนิยมเอกลักษณ์ของเขา มีแต่ความสวยความงามความดูดีแสดงออกแบบไหนก็ตามต้องดูดีดูเลิศดูสวยดูหล่อดู perfect ทั้งการพูดจาทั้งการแต่งตัวทั้งการดูแลตัวเอง ทั้งภาพลักษณ์มันเลขดาราชัดๆอืมมันเป็นเลขที่เหมาะกับดาราชัดๆนึกออกใช่ไหมครับโอ้โหผมไม่รู้จะเทียบยังไงก็คือ ถ้าเราเห็นใครโด่งดังณจังหวะเนี้ยหรือใครเห็นปุ๊บโอ้โคตรสวยเลยโอ้โคตรหล่อเลยโอ้โคตรจึ้งเลย <laughs> อะไรเงี้ย นั่นแหละคือเลขนี้บุคลิกแบบเลขนี้เลย ออกมาตรงไหนก็ตามคุณต้องหันอ่ะ ออกมาแบบไหนตรงไหนเวทีไหน รายงานอะไรละครอะไรหนังอะไรภาพยนตร์อะไรหรือเพลงอะไรก็ตามที่ออกมา คุณจะต้องติด ติดคนคนนี้แน่นอน เสน่ห์แบบดูดที่สุดเท่าที่ เลขจะมีในกลุ่มสี่ตัวเนี่ยนี่คือดูดที่สุดละ สำหรับสำหรับตัวผมนะส่วนคนอื่นจะมองไงก็แล้วแต่แต่ผมว่านี่คือเลขหก เลขหกที่เป็นเรื่องของบุคลิกนี่คือที่สุดของแรงดึงดูดแล้วล่ะ นะครับพูดไม่ต้องพูดเยอะมันคือสุดแล้ว ถ้าคุณจะเอาเสน่ห์แต่คุณจะไปหาโฟหกที่ไหน <laughs> ศูนย์หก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 อันนี้ออกไหม <laughs> มันก็สุดแล้วอะนะครับสุดแล้วอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลัง ส่วนเรื่องสำคัญผมว่าต้องชอบแน่ๆก็คือเรื่องของการเงิน เป็นเลขที่หาเงินที่จับต้องได้เมื่อตอนเลขแปดคืออะไรก็ได้ใช่ไหมหมดอันนั้นนะทั้งจำนวนทั้งอะไรแต่เลขหกเนี่ยถ้าใครเป็นสายที่ต้องการจับเงินสดนะ จับเงินสดเงินที่จับต้องได้นะ สายนี้ต้องเจอ ตองหกนี่แหละไอ้โฟหกนี่แหละ นี่คือหาเงินที่จับต้องได้เยอะที่สุดในบรรดาทุกเลข ในกลุ่มเลขคู่เนี่ยในกลุ่มทุกเลขแหละ นี่คือกลุ่มที่หาเงินที่จับต้องได้ เป็นเงินนับแบงค์นับอะไรเนี่ยแหละที่ไม่ใช่เงินดิจิตอลด้วย เป็นเงินที่จับต้องได้เนี่ยนี่หาเก่งที่สุดการค้าขายนี่ถือว่าโอเค เหมาะกับคนสมัยก่อนมากๆที่ชอบจับเงินนะเออเอาเงินไปฝากธนาคารนะคือต้องให้เห็นเห็นเงินนะ เห็นเม็ดเงินแล้วได้สัมผัสเงินนะตลอดเป็นคนไม่ค่อยชอบเงินดิจิตอลชอบเงินสด นะพอพอค้าเงินสดไม่มีปีกไม่มีผ่อนไม่มีไม่มีผ่อนส่งอะไรทั้งนั้นจ่ายเต็มเต็มจ่ายเน็ตเน็ตนะครับ นี่คือเลขการเงินที่ เห็นเม็ดเงินที่ดีที่สุดแล้วก็ หาเงินได้เก่งเต็มสิบ ผมให้คล้ายๆเลขแปดถ้าเป็นเม็ดเงินที่จับต้องได้นะผมให้เกือบร้อยอ่ะ หาเงินเก่งมากๆหานะ <laughs> เฉพาะเรื่องหาหาเก่งเต็มสิบให้ร้อยอ่ะ เรื่องหานะ แต่ แต่แน่นอนครับมันเป็นเลขที่ใช้เงินที่เป็นเงินสดๆเนี่ย เก่งที่สุดในบรรดาทุกเลข อ่า คือถ้าถ้ามีศูนย์หกมาด้วยคือใกล้เคียงอ่ะหกหกกับศูนย์หกนี่ใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงกันมาก คือไปอ่ะ เต็มที่อ่ะ มีเท่าไหร่ใส่หมดอ่ะ ชอบใช้ครับ ชอบใช้จ่ายเป็นเลขที่ เรียกว่าฟุ่มเฟือย สิ้นเปลือง สุดๆเกี่ยวกับเงินนะ เพราะฉะนั้นพอมันมางวดเข้าไปแล้วเนี่ย เต็มสิบผมให้ก็ให้สิบแล้วกัน พอ <laughs> บวกลบคูณหารกลับมาเท่าเดิม ก็คือคุณหาเก่งครับแต่คุณก็ใช้เก่งไง สิ่งที่คุณต้องมีคือแน่นอนวิธีการของการบังคับเลขที่เกี่ยวกับการเงินดีๆนี่นะก็คือการที่คุณเนี่ย นะ การที่คุณเนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะ หาวิธีบริหารจัดการ อาจจะฝากให้ภรรยาฝากให้สามีดูแลหรือบริษัท เข้ามาจัดการ เลขเนี้ยผมว่ามันก็เหมาะกับถ้าคุณอยากใช้ก็ได้นะแต่ถ้าเป็นเลขเกี่ยวกับการทำงานน่าจะดีกว่าคุณจะได้จับเงินสดอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะ ครับประมาณนี้นะลองพิจารณาดูส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักความรักนี่ จัดเต็มครับ อ่อนหวานน่ารักสวยหล่อดูดีบุคลิกเนี่ย ยังไงคุณแทบจะไม่ต้องไปหาเขาเข้ามาหาคุณเองอะเสน่ห์คุณสุดแล้วนะครับไอ้เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกในการพูดจาในการบุคลิกอะไรพวกนี้คุณกินกินทุกคน นะ แต่ว่าแน่นอน คุณต้องคุมเรื่องของอารมณ์เพราะคุณน่ะเป็นดาวกามกิเลส ทุกตัว เกิดมีความหลงหรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยมันจะหลงไปง่ายไงมันจะไปเข้าป่าไปเลย เออเกิดการผิดพลาดจากการที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ตรงเนี้ยแต่แน่นอนอ่ะมันจะมีจุดดีนิดนึงที่ว่ามันคุณจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า อ่ารุนแรงแต่คุณเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนในเรื่องของ emotion ไงอารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบ คือรักใครก็รักมากอะไรพวกนี้หลงใครก็หลงมากอะไรเงี้ยมันก็จะแบบสไตล์นั้นไป ครับขอให้ใครมีเลขกลุ่มนี้นะถ้าเรื่องความรักควบคุมตัวเองให้ดี ดาวพระศุกร์เนี่ยมันมีทั้งคุณและโทษเนาะยังไงก็ต้อง ดูแลกันให้ดีๆนะครับอ่ะนี่คือทุกด้านของ โฟร์หกนะครับที่นำมาฝากกันมารีวิวให้กันฟังแล้วลองไปพิจารณาดูว่าถ้าคุณเจอเลขเนี้ยคุณจะรับมันได้ไหม <laughs> นะครับ ก็ เมื่อก่อนผมเคยพูดบ่อยนะแต่คลิปหลังไม่ค่อยพูดแล้วก็คือเคยบอกหลายท่านที่เข้ามา ติดตามผมใหม่ๆนะก็คือเลขมันบอกแนวทางครับแต่คนกำหนดดีร้ายอ่ะคือตัวเรา คือเจ้าชะตานี่แหละถ้าเราคิดพูดดีและทำดีไว้อ่ะ เลขยังไงก็ต้องมันก็ต้องไปในทางที่ดีเพราะเราเป็นคนกำหนดว่าสิ่งที่เราจะทำให้มันแสดงออกในตัวเราเพื่อจะเป็นรหัสที่ออกจากตัวเราอ่ะมันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ต่อให้คุณมีเลขแรงๆเช่นเลขเจ็ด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 อะไรแปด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 เก้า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  ศูนย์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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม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 เนี่ย แต่คุณน่ะ กลับเป็นคนที่แบบว่าสามารถควบคุมตัวเองได้มีสติมีสมาธิวางตัวดี นะครับรู้จักกาลเทศะรู้จักศีลธรรม มีความดีงามในตัวกำหนด สิ่งที่เราทำลงไปก็อาจจะไม่ใช่ความรุนแรงก็ได้อาจจะเป็นการใช้กำลังเพื่อสันติก็ได้ เพราะนั้นไม่ ไม่ต้องไปซีเรียส ว่าใช้เลขนี้มันจะไม่มงคลนะมันจะแย่ ต้องซีเรียสความมงคลอยู่ที่คนสำหรับผมนะไม่ได้อยู่ที่เลข มันอยู่ที่คนแน่ๆถ้าคนดีเลขไหนมันก็ต้อง สะท้อนแนวทางที่ดีได้เช่นเดียวกันแต่มันอาจจะแบบ แนวทางแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันไงก็อยู่ที่เราจะเลือกที่ผมรีวิวไปเยอะๆเนี่ย เราจะเลือกว่าจะเป็นแนวไหนจะบวกหรือจะลบเราสามารถเลือกได้นะครับผม โอเคนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้แน่นอนเลขอย่างเงี้ยต้องนานอยู่แล้ว <laughs> กลับเอาไว้ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองร่ำรวย ดังพลังงานของเลขหกหกนะครับให้ได้เงินได้ทองกับทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ